雷の呼吸一の型霹靂一閃
ผมเอาให้ผมเอาให้
เอาแล้วเอาพอได้รถสามคิวแม่ง
สวย
กดย้ำๆเลยใช่ไหม
ยังไม่เลยมันจะรั่วแบบบุมบัมบุมบัมเลย
ย้ำย้
ตัวนี้กดบ่อยแน่นอนไม่ต้องกลัว
มันจะมูนไลเตอร์เลยอ่ะใช่ไหม
มาแล้ว
ำเรียบร้อย
มันลงมาแล้ววู้วู้
บุมบัม
เอา
บนสามบน
วู้
โคตรโกงอ่ะ
สาม
เฮีย
โดนนะ
เออ
เฮ้ย
กูน่าจะทุนว่ะ
อะไรของมึงอะไรของมึง
น่าจะพอขึ้นดอเรียป่ะเนี่ย
ตาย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 
ไม่ได้เห็นกบแบบเป็นตัวเลยนะ
เฮ้ยพลิกรอบ
ไม่อันนี้อันนี้พี่มีไทยอีกละอันนี้
มั่ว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  สบายแล้วพี่กินเล่น Nakroth ชิวๆไปครับรัน รอพี่กิน
ใช่ไหมเราผมพยายามสี่วิสี่สี่ยกได้สี่วิสามสองหนึ่งพร้อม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 พี่ไหมโอเค
ผมน่าจะไปว่ะ
เชนเชนเชนสวยฟิก
เดี๋ยวครับ เป็นไง
สวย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 
ด้วยฟิกด้วย
กลับมารับรางวัลของพี่เลยพี่
วู้ฮู
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อายุยืน
้ เชื่อมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
女の子が泣いてる。雷の呼吸一の型。
ไปไหนอะ
ไม่ไม่ได้ฟิกเลยนี่หว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่จะสีอะไรด้วย
ไม่ยังไม่
ลีเลีย
ตบมือใช่
ลีเลียเบลสี่ใช่ไหมเบลสาม
ดีครับดีครับดีครับ
สนิท
มีกบนะ
ผมได้ผมได้
ฟอร์มไม่สี่ฟอร์มไม่สี่
ลงลงสองลงสองลงสอง
เพนโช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 โฟกัสเพนหน่อย
อะไรไม่ได้ยินเลย
พอเล่นมา
ผมเอาให้ผมเอาให้
เอาแล้วเอาพอเล่นรถสามคิวแม่ง
สวย ฟอร์สี่แล้วฟอร์สี่แล้ว ฟอร์แปะ
แปะละ เฮ้ยเรียนตินี่หว่าเฮ้ยปลาดอกว่าว
ตาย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 
สวย กูตายคนเดียวการเสียสละสินะ
นึกว่าจะไม่ได้สักตัวไอ้สัส
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดครับ
แบบตายโง่แล้วอีเวนเอ้ยโดนป้อมสโลว์
เฮ้ยต่อดีกว่าล่าง
ได้ได้ได้ ผมผม
หนีไปเลยก็ผีเสื้อ
ผมไม่ได้จำว่าฟิกมันมากี่วิอ่ะ
ไม่วุ่นวาย พี่เจราพี่กดอติปุ๊บพี่กดอติได้สองรอบนะพี่
โอเคตัดไป
กดย้ำๆเลยใช่ไหม
กดย้ำเลยมันจะรั่วแบบบุมบัมบุมบัมเลย
ย้ำย้
ตัวนี้กดบ่อยแน่นอนไม่ต้องกลัว
มันจะมูนไลเตอร์เลยอ่ะใช่ไหม
มาแล้ว
ำเรียบร้อย
มันลงมาแล้ววู้วู้
บุมบัม
บนสามบนสาม
เอา โคตรโกงอ่ะ
เฮีย
บุมบัม
ไอ้ที่มันเหมือนมูไรเดอร์จริงจริง
พี่เล่นคนเดียวอ่ะ
มันมูนนะมูนคาถาฟ้าพี่
ตีป้อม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 นี้หน่อย
เฮียมูลฟ้าฟ้าไม่ใช่จัด
เพนเพนเพน
เฮ้ยว่าไป
โอ๊ยโอ๊ย
ผมหมด
ตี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 
สวนสวนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ย
มีโดนหนัก
เออเลยกูน่าจะทุนว่ะ
เฮ้ย อะไรของมึงอะไรของมึง
เฮ้ย จริงแมนยูเลยกู
ดักสเลเยอร์ดักสเลเยอร์ดักสเลเยอร์
โคตรตึง
เฮ้ยพี่ทำทำไมอ่ะ
เอา เค วาย เค วาย เอากลางด้วย
มันสี่ทีเองนะ
ตายนั่นน่ะ
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยบนโดนบนโดน
จบแล้วเหรอ
มันเอาบนแตกเลยวะ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และเกมชั้นนำอื่นๆ ก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน ติดตามข่าวสารและใช้บริการได้ที่เพจ Mello Topup และ LINE แอด Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
กินมานาวแป๊บเฮ้ยทำไมข้างบนสู้ไม่ได้อ่ะ
โอ้มันมัน
โดนลุมอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งมาสามตัวไอ้สัส
คอมมันโกงไงพี่แวนแวนมันตีบ้านคนแรงอะ
แต่กูไม่ได้ร้องนะเว้ย
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ย
เออว่ะเฮีย
ดีแล้วดิ ไม่เหมือนบางคนร้องหาโลมไหมครับ
เออ
อุ้ยเหี้ย
ฟิกรวบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหี้ย ไอ้โดน
พี่ไปดิ พี่ไปไหนพี่
เดี๋ยวโดนเลน่าตาย
ไม่ตายว่ะเฮ้ยสวยพี่
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรเนี่ย
กินมาทางนี้
ทำไมมันกระตุกจังวะวันนี้
สวย พี่แวนแม่งเป็น Nakroth ว่ะ ว้าไปละว้าไปกลาง
ใครมาวะเฮ้ย
แฟนอยู่กลาง
โอ้หวานเจี๊ยบ
โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
ไม่มีไม่มีติ
อ้าวไม่มีเหรอชิบหายแล้ว
<laughs>
ผมแทงให้ผมแทงให้ผมแทงให้อยู่
สิบห้าโปรครับ iPhone
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ยทำไมเป็นเงาวะ อุ้ยลำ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 
กลางฟร
เฮียแม่งีร้องจัดเลยเฮียตัวเอ๋อเลยคิกซี่ปกติก็เอ๋ออยู่แล้วไอ้สัส
เอาแวนไหม
มีตันนะครับ
เอ็นโดดแล้วนะ
ตันนะครับ มีตันนะครับ
ดวงตา
คันวะ
ดวงตากูมองกบไม่เห็นไว้สัตว์
เป็นดวงตาไดมอนด์เนี่ย
เฮ้ย
กบมากบรวบ
เฮ้ยทำไมเราเห็นวะเนี่ย
ผมบอกไง
ไม่เห็นไม่เมื่อกี้เห็นเห็นเป็นเงาเลยนะ
สวย
สวย
เมื่อกี้กบมันฟิกรวบเหรอพี่
ใช่ครับคุณใหม่
เฮ้ยทุกคนแบบผมเห็นปะ
แหวนได้ปะวะ
อันเฮ้ยฮะ
โอ้ไม่ไหวเว้ย ออกได้ออกได้
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวทิ้งบอร์ดไปให้
โอเค
เล่นได้เล่นได้ด้านล่างอ่ะเล่นได้ด้านล่างอ่ะมาด้านล่างหน่อยมาด้านล่างหน่อย
โอ้
กบอันติแล้วนะ
พลิกรวบ
ไม่มีรีติครับมีสิบวิพี่ไบค์
โอเคสิบวิเท่ากัน
ยิบแล้วครับ
อ๋อเมื่อกี้คือเพลงเหรอ
มึงหายตัวเฮียอะไรได้บ่อยวะตัวส้นตีนอะไรเนี่ยสัตว์
อ๋อปาดบ่อยๆจะโดนเอา
เดี๋ยวแล้วมีโปรเนี่ยผมรอดู เฮ้ยเชี่ยกูเห็น skill เมื่อกี้มีใครเห็น skill
ด้าน
กูกู
กบ
ล่างเข้าคลิปด้าน
กูไม่ต้อง
กดน้ำปะ
ล่างเข้าคลิปด้านล่างเข้า
ตื่นเต้นกูก็กูก็กูก็เห็น
น่าทำไมเห็นอ่ะ
มันอาจจะกด combo ผิดเปล่า
ปกติมันจะเห็นมันจะเห็นเส้นไอ้ stun กบเหรอมันไม่เห็นปะ
มันอาจจะกด skill ผิดไงเรียงผิดไง อาจจะต้องสองหนึ่งก่อนนะมันหนึ่งสองอะไรอย่างงี้เปล่า
อ๋อ มีใครเซียนช่วยบอกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เก่งขึ้น
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
มันก็ชัดไปปะ
พูดตรงประเด็นหลักเลยวะ
เวลอัพไปอย่างเงี้ยแหละเนตพลังเวทเนตเวลอัพผมผลักออก
โป๊ก เจ็บมาก
เสียสักทีดิพี่จะรับพี่จะเล็งอะไรพี่เอาเลยผมอยากคอมโบพี่
มันยังไม่เข้ามาเลยใจเย็นดิ
ไม่ทำไมกูเห็นเป็นตัว
เฮ้ยเหี้ยเห็นได้ไงวะเนี่ย
เออเห็นเป็นตัวเลยนะ เพราะอ๋อกูว่าเพราะดอเพราะขึ้นดอเรียปะ
เป็นที่ skin มั้งพี่
น่าจะเพราะขึ้นดอเรียปะเนี่ย
ตาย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 
นี่มันเห็นกบแบบเป็นตัวเลยนะพี่มา
<laughs>
เฮียกบแม่งงงเห็นกูได้ไง
ดีนะ
เชี่ยตกใจหมด มานาผมหมดทำไมดอเรียมันไม่มีฮิวมานาครับ
มีรีรีรีอยู่รีอยู่ยืนนานหน่อย
มันต้องกดรวบแล้วค่อยโอ้ น้องผมแต่เมื่อกี้เราเห็นเงา
รีอยู่ครับเราต้อง
อ๋อเดี๋ยว
กบเป็นตัวเลยด้วย
ยืนยันหน่อย
มันเหมือนจะรีแค่เลือดวะพี่
มานานหิว
เอ้าไม่ได้สักป้อมเลยไอสัตว์
ไม่ขยับเลย
เฮ้ย
ไอ้พี่ตีเลยพี่ตีเลยตีเลยตีเลย
กูว่ามันบั๊กปะวะมันหายตัวแต่กูก็เห็นอีกแล้วอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นที่ skin ชุดแดงวะพี่
ไอลิเลียเห็นปะ
skin กบชุดแดง
อ่ะอันอันนี้ปกติอันนี้ปกติเรารอดูเลย
สวยเนี่ยแต่มึงแพ้เนี่ยแพ้เพราะแบบบั๊กเกมแล้ว
พี่แล้วพี่เป็นพี่พี่ไปพี่ทำอะไรอ่ะพี่
ไม่ก็ ไม่อ๋อรอดูกบอยู่ว่าหายตัวจริงหรือเปล่า
โอ้พี่มาเล่นเถอะ
เฮ้ยฟิกรวบ
ไม่อันนี้อันนี้พี่มีใจอีกละอันนี้
มั่ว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 
ไอ้เชี่ยดาวตกกูโคตรโกงอ่ะ
พี่ใจร้าวเขาไม่เล่นเพราะว่าจะดูว่ากบหายตัวไหมโอ้โหชีวิต
เอาเราจะได้แจ้ง จี เอ็ม ไง
มันต้องไปแก้หรอกมันไม่แก้
ว่ากินนายโป
อ่ะ ผมคิดแล้วว่า
สวย
ติดให้นายโป
อะไรวะโอ้
อยู่ที่ skin ของกบมีงี้ด้วย
จะกินชุดแดงอะพี่ มัน
จริงเหรอ
โอ้พี่ไม้ง่ายไปเปล่าวะดาวขึ้นรัวๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ อะไรนะ
เฮ้ยวันอื่นก็ลำบากกิจวันนี้ง่ายวันเดียวเอง
อ๋อ ผมว่า
ลำบากมาทั้งปีแล้วเพิ่งมีวันเนี้ย
เพิ่มหมวดยากให้พี่หน่อยไหมผมออกตี้ให้เอกมาเล่นแทน
หืม
ไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยได้นะได้นะ
ไม่ดี
ลองดูลองดูเดี๋ยวพี่ไปด้วยนะพี่ไปด้วย
เอา เหี้ยอะไรเนี่ยพี่ก็อยู่ต่อดิ
ไม่ใช่ไม่เหลือใครอยู่กูเลยเยี่ยม
<laughs> สิ้นกิจสิ้นกูบอกแค่นี้
ทำไมผม เอ็ม วี พี สามตาติดเลยวะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel s ซ c นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ